สวัสดีครับเพื่อนๆและทุกท่านนะครับ มาพบกับหนุ่มคนใต้หัวใจอีสานกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่แปลงโคกหนองนานะครับ ในท่ามกลางฤดู หนาวนะครับ ซึ่งกำลังจะเข้าสู่ฤดูแล้งของ ของปีนะครับ อยู่ในช่วง กลางเดือนมกราคมนะครับ วันนี้ ผมมา เตรียมพื้นที่นะครับ มาเตรียมพื้นที่ที่จะ ปรับปรุงเรื่องของคันนาทองคำ นะครับ ก็เท่าถ้าถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ ถ้าทุกคนจำได้ก็คือ เอ่อมันจะมีไห่หนึ่งไห่นี้ครับ ไห่นี้เป็นไห่ปลายสุดของของของแปลงโคกหนองนานะครับ ของพัฒนาชุมชนใน อาจกาส่วนสามต่อหนึ่งนะครับ เป็นพื้นที่สามไร่นะครับ ซึ่งหัวมุมตรงนี้มันมันแคบมากครับ มันแคบจน ผมไม่สามารถที่จะทำนาได้นะครับ ซึ่งมีมันมีระยะ อยู่ที่ประมาณสองเมตรไม่เกินไม่เกินสี่เมตรนะครับ นะครับฝั่งฝั่งนี้เป็นคลองนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่จะ ปลูกข้าวนะครับ ซึ่งปกติจะเป็นพื้นที่จะปลูกข้าวนะครับ เป็นไห่ที่สี่ของนาปลูกข้าวครับ แต่มันรถไถมันเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันแคบนะครับ ขนาดเครื่องตัดหญ้าเหวี่ยงนี่รอบเดียวนะครับ แถวเดียวยังยังเหวี่ยงไม่สุดยังเหวี่ยงไม่สุดรอบเลยนะครับ ผมก็เลย จ้างนะครับ คิดว่าจะเก็บเงินจ้างรถแมคโครนะครับ ขุดขุดคันแทคันนาคลองคำตรงนี้นะครับ โยกนะครับ โยกไปอยู่ใน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ทั้งหมดเลย นะครับ ซึ่งมันจะทำให้ พื้นที่ไหนาตรงจุดนี้นะครับ มันจะรวมกับพื้นที่ไหนาตรงจุดนี้ นะครับ มันก็จะทำให้ไหนาตรงนี้มันกว้างขึ้น นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ดินที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับ โดยหรือหรือประมาณ เกินครึ่งนะครับ ผมก็จะเอาไปทำขอบคันแท นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเอาดินที่เหลือไปทำขอบขอบคันคันนาทองคำตรงนี้นะครับ ลากยาวไปนู่นเลยนะครับ ไปชุนกับคันนาตรงนี้นะครับ เพราะว่า มันจะทำให้เป็นคันนาทองคำ กว้างขึ้นอีกประมาณ เกือบเกือบยี่สิบเมตรถึงสามสิบเมตรนะครับ ก็คือ ตรงนั้นนะครับ จากคันนาตรงนี้เราจะกรอบดินไปวางตรงนี้นะครับ แล้วก็หักมุมมานี่นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะ ต่อจากคันนาไอ้คันนาคลองคำตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็ยาวไปนู่นนะครับไปไปชนกับขอบขอบคันนาตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีความกว้างพอดีกับตรงตรงนี้พอดีนะครับ พอความกว้างตรงนี้พอดีปุ๊บมันก็ลากมานี่จะเป็นทันเป็นเป็นคันนาใหญ่ซึ่งจะเอาไว้ปลูก ปลูกต้นไม้อีกนะครับ ส่วน ส่วนอีกจุดหนึ่งซึ่งมัน มันอยู่นอกเหนือจากพื้นที่สามไร่ที่โครงการเขา เขาทำนะครับก็คือส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้เป็นคันมันเป็นเขาเรียกอะไรอะ พื้นที่ที่มันเป็นส่วนส่วนของไหนาเก่า ไหนาเก่าที่ของผมนะครับซึ่งมันอยู่ เลยจาก นอกเหนือจากพื้นที่สามไร่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของขอบคันนาทองคำของ แปลงโคกหนองนานะครับส่วนตรงนี้จะเป็นคันนาเดิมนะครับ ที่ผมทำนา แล้วก็ปรับปรุงที่ปรับปรุงพื้นดินนะครับปรับปรุงพื้นที่มาก่อนหน้านี้ประมาณสองปีนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งมัน มันจะมีปัญหาตรงตอนที่เวลาทำนานะครับ มันจะเสียพื้นที่ตรงฝั่งโน้นไปเลยนะครับประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับนี่ครับตรงนี้ ครับพื้นที่ตรงนี้ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับเพราะว่า มันมีคันนามันมีคันนากั้นสองข้างเลยนะครับแล้วมันไถยากมากนะครับ แล้ว เอ่อ มันมันดูยังไงก็ไม่รู้ครับมันดูไม่สวยนะครับ มันดูไม่สวย ผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวผมจะหารถมาโยกนะครับ มาโยกคันนาตรงนี้ครับให้มันไปชิดตรงนู้นเลย นะครับเพื่อที่จะปรับ ไหนา ไหนาสองไหนี้เข้าด้วยกัน นะครับ นะครับ ผมก็จะปรับ ผมก็จะให้หารถนะครับมา มาขุดดินนะครับมาขุดดินตรงนี้ครับ กวาดดินมามามาใส่มาเทไว้ที่ขอบตรงนี้ครับยาวไปนู่นเลยนะครับ เพื่อที่จะเอาพื้นที่ตรงนี้นะครับกับพื้นที่นาตรงนี้ให้เป็นพื้นที่เดียวกันนะครับมันก็จะกลายเป็นไหนาไหเดียวกันนะครับเป็นวิ่งนาวิ่งเดียวกันนะครับ แล้วมันมันก็จะง่ายในการปลูกข้าวแล้วก็ง่ายในการจัดการนะครับ แล้วก็กะผมก็กล่าวว่าอย่างนั้นนะครับ <coughs> ซึ่งตอนนี้ดินก็ไหล ผมทำไม่ทันนะครับผม ป้องกันหน้าดินไม่ทันนะครับดินมันก็เริ่มไหลนะครับมันทำให้พื้นที่ตรงนี้มันก็เริ่มเริ่มมี slope นะครับเพราะนั้นเนี่ย เดี๋ยวก็กล่าวว่าจะให้รถนะครับ กวาดตรงนี้นะครับไปชิดกับตรงนี้นะครับมันก็จะกลายเป็นไหนาตรงนี้ครับจะเป็นไหนาไหเดียวกันนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนมันก็เป็นไหนาไร่อ้อยเก่าครับถ้าทุกคนจำได้ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง อี พี สองนะครับ ผมก็ทำมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ เนี่ยครับก็พอดีมีรถนะครับมีรถแมคโคร มีรถแบ็คโฮ นะครับ มาอยู่ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะไปคุยกับเขาดูนะครับ ว่าเขาจะรับ รับงานไหมนะครับ ซึ่งถ้าเขารับงานก็จะถือว่าเป็นผลดีสำหรับผมนะครับ เพราะผมจะได้ ทำงานลุยงานในเรื่องของแปลงโคกหนองนาต่อนะครับ เพราะว่าตรงจุดนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เนื่องจากว่าถ้าผมทำไปเนี่ย แล้วผมมาต้องย้าย คันนาทองคำอีกรอบนึงเนี่ย มันจะเสียเวลาแล้วก็เสีย เสียของที่ลงที่ลงปลูกนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ทำนะครับ ไม่ได้ทำตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมทำตรงนี้เสร็จแล้ว ผมก็จะได้ เริ่มทำเต็มพื้นที่สักทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ฝั่งนี้ไม่มีอะไรเลยครับ มีแต่หญ้าดูครับ มีแต่หญ้านะครับ เพราะผม ผมไม่อยากทำครับทำถ้าเกิดเราปลูกไปแล้วเดี๋ยวเราต้องย้ายคันแทอีก มันเสียเวลานะครับ มันเสียของด้วยนะครับ เพราะนั้น ก็ ย้ายก่อนนะครับ เก็บเงินหาตังค์ย้ายย้ายคันนาย้ายอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยปลูกของนะครับ นี่ครับ ซึ่งก็ยังไม่รู้นะว่าจะได้รถไหมนะ ก็คิดว่าอาจจะทำอย่างนี้นะครับ ก็คือ ยุบยุบคันคันนาตรงนี้ครับ มาตบมาเข้าตรงนี้นะครับ มัน นาตรงนี้มันก็จะเป็นไหเดียวกัน เป็นวิ่งเดียวกันนะครับ แล้วถัดเดียวกันไอ้คันนาตรงนี้ครับ คันทาคันนาทองคำตรงนี้ครับ ซึ่ง ซึ่งซึ่งฝั่งตรงข้ามตรงนู้นมันทำนาไม่ได้นะครับ พื้นที่มันน้อยมาก นะครับ ผมก็จะโยกดินตรงนี้ครับ มาถมมาถมตรงนี้ครับ ทั้งหมดเลยนะครับ มาถมตรงนี้ทั้งหมดเลย เพื่อที่จะให้มันเป็นคันนาทองคำ นะครับ แล้วมันจะทำให้ คันนาตรงนี้ไม่มีนะครับ พอคันนาตรงนี้ไม่มีไอ้ไห่ตรงเนี้ย กับไห่ฝั่งตรงข้ามตรงนู้นนะครับ มันจะเป็นไห่เดียวกัน นะครับ <coughs> มันก็เหลือพื้นที่ มันก็จะมีพื้นที่ในการทำนาทำให้รถสามารถที่จะเลี้ยวนะครับ รถในรถไถนาเลยสามารถที่จะเลี้ยวแล้วก็ไถนาได้ สะดวกขึ้นครับ เนี่ยครับ พื้นที่มีอยู่แค่นี้ครับไถทำนาไม่ได้ นะครับทำนาไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดรวมกับพื้นที่ฝั่งนี้ผมคิดว่าเออมันน่าจะทำนา ได้นะครับทำนาได้พอดีนะครับสำหรับเรื่องของ โคกหนองนานะครับ เพราะโคกหนองนานี่การทำนานี่เขาไม่ทำนาในลักษณะของแปลงใหญ่นะครับ ก็จะทำนาในลักษณะของแปลงเล็ก ๆ นะครับทำนาได้ ด้วยคนเพียงคนเดียวนะครับ แล้ว ดินที่เหลือก็จะเอามา ทำคันนาตรงนี้นะครับ เสริมคันนาตรงนี้ให้มันกว้าง ให้มันกว้างเป็นลักษณะนี้ครับ ให้มันกว้างเป็นลักษณะนี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้รถใหญ่สามารถ เดินได้นะครับ เดินบนวิ่งบน คันนาได้นะครับ ซึ่งอีกหน่อยเดี๋ยวผมก็คงจะทำไปให้ชนกับสอบสระขอบนู้นนะครับ กลายเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่ง นะครับ ซึ่งอนาคตค่อยว่ากันนะครับ ปรับไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับ เที่ยงแล้วกำลังจะเอากำลังจะกลับบ้านไปเอา น้ำไม้งัวนะครับ แล้วผนวกกับตรงจุดจุดนี้ครับเป็นดินใหม่นะครับ แล้วก็เป็นดินที่รถแบ็คโฮเขาขุดแล้วมันมีก้อนลูกกรวดลูกรังก้อนหินอยู่ด้วยนะครับ ทีนี้ใบมีดที่ผมใช้นะครับ ใบมีดที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นใบมันเป็นใบใหม่ใบมีดใบใหม่นะครับ เพราะฉะนั้น ผมต้องใช้ใบเก่านะครับ มาตัดตรงนี้นะครับ เพราะว่า ถ้ามันชนก้อนหินนะครับ ถ้าใบมีดมันไปชนก้อนหินหรือมันไปเจอก้อนหินเนี่ย ใบมีดใบเก่ามันจะแหว่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอาใบใหม่มา มันเสียดายใบนะครับ เพราะใบมันยังยาวอยู่เพิ่งซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้ใบมีดใบเก่า ใบมีดตัดหญ้าใบเก่านะครับ ซึ่งมัน มันใช้จนมันหมดหมดคมแล้วแล้วมันสั้นแล้วนะครับ มา มาทำนะครับ มันก็จะช่วยประหยัด นะครับ แล้วก็ช่วยช่วยเซฟ เครื่องมือและค่าใช้จ่ายให้เรานะครับ ผมก็เลยต้องหยุดนะครับ เดี๋ยว รอบต่อไปก็จะมาตัดหญ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็หญ้าตรงคันแทตรงนี้ นะครับ ก็จะเห็นพื้นที่ที่มัน ดีขึ้นนะครับ ที่มัน ดูง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอรถมาลงนะครับ ถ้าเราได้รถแล้วรถมาลงเขาจะได้ ทำงานได้ง่ายนะครับ ก็พามาดูนะครับโคกหนองนาที่ ผมผมต้องใช้งบส่วนตัวในการปรับปรุงนะครับ ในการปรับปรุงเพื่อที่จะให้มันเหมาะสมกับ แปลง แปลงนาของผมที่อยู่ข้างเคียงนะครับ ให้มันสามารถใช้งานได้ แล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้สูงสุด นะครับ ซึ่งฝั่งนี้นะครับ <coughs> ฝั่งนี้แปลงนาทั้งหมดฝั่งนี้ก็จะ ปรับแก้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจะมีไหนี้ไหนี้ไหนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นไหเล็กๆนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะยุบนะครับ ยุบไปเข้าเป็นไหใหญ่นะครับ เป็นไหใหญ่ก็ยุบไปนู่นนะครับไหนั้นยุบไปนู่นไหนั้นยุบไปนู่น ไหนี้ยุบไปนี่นะครับ มันก็จะกลายเป็นไหใหญ่นะครับ ซึ่งจะทำเป็นลักษณะของนาแปลงใหญ่นะครับ ซึ่งฝั่งนี้จะเป็นนาแปลงใหญ่ นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นนาแปลงกระจ๋อยนะครับ เป็นนา เป็นนาปันนีตนะครับ เป็นนาปันนีต นะครับ ซึ่งผมคิดว่าจะทำลักษณะอย่างนั้นนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ งานเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นงานเร่งด่วน ผมต้องรีบทำเพื่อที่จะไปคุยกับแมคโครให้แมคโครมาดูนะครับ ถ้าเกิดเขารับ รับงานก็จะได้ ให้แมคโครลุยเลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ผมก็ปลูกต้นไม้ไปแล้วนะครับ ผมปลูกต้นไม้ไปเยอะมาก นะครับนี่ครับ ปลูกต้นไม้ไป เยอะจริงๆนะครับ ซึ่งต้นไม้บางต้นที่คิดว่าจะตายนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มออกออกใบแล้วนะครับ นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับ ยัง ยังไม่แน่ใจนะครับ ส่วนบางต้นก็ตายนะครับ อย่างต้นอย่างต้นมะขามนะครับ ต้นมะขามตาย นะครับเพราะมันมันตายตั้งแต่ตอนที่มาแล้วแหละครับ ผมก็พยายามยื้อมันมันก็ยื้อไม่ได้นะครับ สรุปก็คือมันตาย นะครับ มันตาย ต้นนี้ก็ยังไม่ฟื้นนะครับ ใบมันแห้งอยู่เลยนะครับ ยังไม่ฟื้นนะครับรดน้ำสองวันครั้งนะครับสองวันครั้งสามวันครั้ง คือถ้าเกิดเป็นต้นปกติเนี่ย มันจะออกยอดอย่างเงี้ยครับ มันจะออกยอดอย่างเงี้ย อันนี้คือมัน มันมันไม่มีปัญหานะครับ แต่ทีนี้ เนี่ยอย่างต้นมะขามเนี่ยตายแน่นอนครับ ตายแน่นอน ต้นนี้ก็ลูกผีลูกคนนะครับ นะครับก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะสมบูรณ์นะครับ มีประมาณ สามสี่ ต้นนะครับ ที่เป็นต้นไม้ตายนะครับ แล้วผมก็พยายามเอาดื้อนะครับเอามาปลูกนะครับ เดี๋ยวจะให้มาดูต้นกาแฟนะครับ ว่า ตอนนี้ต้นกาแฟเป็นยังไงบ้าง นะครับ หลังจากปลูกไปเกือบเป็นเดือนแล้วมั้งไม่แน่ใจเป็นเดือนแล้วแหละ นี่ครับ ต้นกาแฟนะครับ ต้นกาแฟก็ออกใบใหม่แล้วนะครับ ออกยอดแล้วออกใบใหม่แล้วนะครับ ซึ่งแสดงว่า มันน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดี นะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดี ออกใบสามชั้นแล้วนะครับ ต้นกาแฟที่คิดว่าไม่สามารถจะปลูกได้ครับ ก็ โอเคอยู่นะ นี่ครับ ตอนนี้ก็ออกใบใหม่อีกแล้วครับ ออกยอดใหม่อีกแล้ว นะครับ นี่คือต้นกาแฟ นะครับ ซึ่งคิดว่า น่าจะรอดแหละครับ ก็รอลุ้น รอลุ้นอีกหนึ่งหนึ่งหน้าแล้งนะครับ ถ้าหนึ่งหน้าแล้งแล้วเจอฝนอีกรอบนึงคิดว่า มันน่าจะเอาอยู่แล้วครับ แต่ตอนนี้คือหนึ่งหลายรากมันยังไม่ยาวพอที่จะหยั่งลงไปในพื้นดินได้ลึกพอที่จะให้ได้น้ำในใต้ดินในใต้พื้นดินนะครับ ซึ่ง อย่างที่เรารู้กันนะครับว่า คันนาตรงนี้นะครับคันนาทองคำตรงนี้มันสูงจากพื้นดินเดิมประมาณประมาณเมตร หนึ่งนะครับ เพราะนั้นเนี่ยรากมันต้อง ช้อนลงไปให้เลยเลยระดับคันนาทองคำลงไปถึงพื้นระดับปกตินะครับ ประมาณก็ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ ดูดูดูจากคราบนะครับ ดูจากคราบน้ำนะครับ เนี่ยครับ มันต้องซึมลงไปประมาณเมตรห้าไอ้รากมันต้องหยั่งลึกลงไปในพื้นดินประมาณเมตรห้าสิบนะครับ มันถึงจะข้ามแล้งได้โดยที่เราไม่ต้องรดน้ำนะครับ เพราะนั้นก็ ตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นลูกผีลูกคนอยู่นะ เดี๋ยวให้มันโตโตกว่านี้หน่อยครับ มันน่าน่าจะผ่านไปหนึ่งหน้าฝนนะครับ มันน่าก็น่าจะดีขึ้นนะครับ อย่างนี้ครับ อันนี้ยางนานี่ รอดแล้วนะครับ ยางนาเนี่ยไม่ต้องรดน้ำแล้วนะครับ รอดแล้ว นะครับมันได้มันรากมันลึกจนถึงระดับ พื้นดินที่มันชุ่มฉ่ำแล้วนะครับมันก็ยังเขียวปีเลยเห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้คือติดแล้วนะครับรอดแน่นอนนะครับ ส่วนกาแฟนะครับ กาแฟก็ ต้องรดน้ำช่วยอยู่นะครับ กาแฟก็รดน้ำช่วยอยู่นะครับแต่มันก็ยัง มันก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ครับ นี่ก็มาดู คร่าวๆนะครับ ให้หายคิดถึงก่อนครับช่วงนี้ ผมพยายามได้งานนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยว ผมขออนุญาตไปดูงัวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้า จะพาไปทำอะไรอีกก็เดี๋ยวจะ พาไปเอาคลิปมาให้ดูอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวกาแฟอีกฝั่งนึงยังไม่ได้ดูเลยนี่ มันกาแฟอีกฝั่งนึงจะอยู่ฝั่งนี้ครับ เอ่อ ก็เนี่ยครับต้นไม้ผมปลูกมาแค่ตรงนี้นะครับเพราะว่าฝั่งนี้ผมไม่ปลูกเลยนะครับ ผมเตรียมที่จะย้ายย้ายย้ายดินนะครับ นี่ครับต้นกาแฟครับ ขึ้นขึ้นใบเป็นชั้นที่สองชั้นที่สามแล้วนะ มันก็น่าจะรอดแล้วแหละครับ นี่ครับ มันน่าจะรอดแล้วนะ ทุกต้นครับอาการเหมือนกันนะครับ แตกยอดใหม่ขึ้นใบสองสามชั้นนะครับ นี่ครับ <coughs> นี่ด้วยครับ นี่ครับแตกยอดใหม่ ขึ้นใบสองสามชั้นแล้วนะ ก็ต้อง น้ำห้ามขาดแล้วครับ <laughs> นะครับ น้ำขาดไม่ได้นะครับ ถ้าน้ำขาดนี่จบกันนะครับ แล้วก็นู่นแหละครับจนกว่า หน้าฝนอีกรอบในปีนี้จะมานะครับถึงจะ หยุดให้น้ำมันนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยว ผมขออนุญาต ไปหางัวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าจะพาไปไหนอีกเดี๋ยว มาชมกันนะครับว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้ไปคุยกับรถแมคโครด้วยนะครับว่าเป็นยังไง นั้นผมขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ